สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูสุชาติพิบูลวรศักดิ์อีกครั้งนะครับในมงคลสูตรคำฉันท์คลิปที่2นะครับซึ่งเนื้อหามงคลสูตรคำฉันท์นี้นะครับเป็นเนื้อหาในวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับเรามาดูก่อนว่าเมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียนจะต้องวิเคราะห์และประเมินคุณค่าด้านวรรณศิลป์ของวรรณคดีและวรรณกรรมในฐานะที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับนักเรียนยังจะต้องสังเคราะห์ข้อคิดจากวรรณคดีและวรรณกรรมเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับ และอีกประการหนึ่งนะครับนักเรียนจะต้องท่องจำและบอกคุณค่าบทอาขยานตามที่กำหนดและบทร้อยกรองที่มีคุณค่าตามความสนใจและนำไปใช้อ้างอิงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ครูมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับหลังจากที่เรียนได้เรียนมงคลสูตรคำฉันท์ไปแล้ว1คลิปที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากิจกรรมนี้คืออะไรนะครับให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่ามงคล38ประการจากมงคลสูตรคำฉันท์สามารถนำไปเป็นหลักปฏิบัติเพื่อพัฒนาสิ่งใดได้บ้างนะครับนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยสิครับ เก่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่นักเรียนตอบมาเนี่ยนะครับสอดคล้องกับสิ่งที่เป็นคำตอบที่ครูเตรียมไว้ใหม่นะครับ มงคล38ประการนะครับ คือนักเรียน การปฏิบัติมงคล38ประการเนี่ยนะครับปฏิบัติเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อพัฒนาตนเองนะครับเพื่อพัฒนาคนรอบข้างนะครับแล้วก็เพื่อพัฒนาสังคมนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังปฏิบัติมงคลเพื่อพัฒนาจิตนะครับเพื่อความหลุดพ้นและสุดท้ายนะครับก็คือมุ่งเข้าสู่นิพพานนั่นเองครับ ต่อไปนะครับครูก็มีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัตินะครับเพื่อเพิ่มพูนทักษะนะครับการศึกษาวรรณคดีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนักเรียนร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับมงคล38ประการนะครับว่ามงคลข้อใด เป็นหลักปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองคนรอบข้างและสังคมนะครับและมงคลข้อใดนะครับเป็นหลักปฏิบัติเพื่อพัฒนาจิตเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานนะครับให้นักเรียนลองอธิบายนะครับเหตุผลประกอบด้วยนะครับครูให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับ3นาทีนะครับจับเวลาเลยครับ ใครเสร็จยังครับ หลายคนนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจนะครับมงคลสูตรที่ได้เรียนไปแล้วเป็นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เรียนตอบมาเนี่ยนะครับสอดคล้องกับสิ่งที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ มงคลที่เป็นหลักปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองคนรอบข้างและสังคมนะครับมีอะไรบ้างครับนักเรียนตอบครูหน่อยครับดังๆ ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือมงคลข้อที่1ถึง30นั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่ามงคลเหล่านี้เป็นหลักปฏิบัติที่ตนเองเนี่ยสามารถเลือกปฏิบัติได้ง่ายนะครับเช่นไม่คบคนพาลนะครับมีความถ่อมตนนะครับหรือว่าสนทนาธรรมตามกาลนั่นเองนะครับ ส่วนมงคลที่เป็นหลักการพัฒนาเพื่อพัฒนาจิตเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานนะครับก็คือมงคลข้ออะไรครับลูก เก่งมากๆเลยนะครับก็คือมงคลข้อที่31ถึง38นั่นเองนะครับมงคลข้อที่31ถึง38เนี่ยนะครับการปฏิบัติตามมงคลทั้ง8ข้อนี้นะครับผู้ปฏิบัติเนี่ยจะต้องมีความเคร่งครัดนะครับในการประพฤติตนการรักษาศีลนะครับและต้องปล่อยวางจากทางโลกนะครับเช่นทำพระนิพพานให้แจ้งนะครับหรือว่าจิตไม่เศร้าโศกนะครับจิตเกษมนะครับหรือว่าปลอดโปร่งจากกิเลสเป็นต้นนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนลองปฏิบัติกันดูนะครับนักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นว่ามงคลสูตรคำฉันท์บทใดเป็นมงคลสูตรสูงสุดที่ทำให้มนุษย์มีความสุขและมีชีวิตที่สงบสุขนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยสิครับ ตอบได้ไหมเอ่ย หลายคนก็ตอบมาถูกต้องนะครับหลายคนก็ตอบมาใกล้เคียงนะครับหลายคนก็ยังตอบไม่ถูกไม่เป็นไรครับลูกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามงคลที่เป็นมงคลสูตรสูงสุดเนี่ยนะครับที่ทำให้มนุษย์มีความสุขและมีชีวิตที่สงบสุขเนี่ยคือมงคลสูตรคำฉันท์บทใด ก็คือข้อ 38 นั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นข้อสุดท้ายเลยมงคลข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ปฏิบัติยากที่สุดนะครับก็คือจิตเกษมปลอดโปร่งจากกิเลสนั่นเองนะครับ โดยที่ตัวบทของมงคลบทนี้นะครับก็คือจิตใครผิดได้ต้องวรโลกธรรมสีแล้วย่อมบ่พึงมีจะประหวั่นหรือกังวลไร้โศกทุลีศูนย์และสบายบ่มัวมนข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดีนั่นเองนะครับ มงคลข้อที่38นะครับจากตัวบทข้างต้นเนี่ยนะครับมีเป็นมงคลสูงสุดก็เพราะว่าเป็นมงคลที่แนะนำให้มนุษย์เนี่ยมีจิตสงบนะครับรู้จักปล่อยวางนะครับไม่หวั่นไหวต่อกิเลสซึ่งในชีวิตจริงนั้นเนี่ยมนุษย์จะต้องพบเจอกับปัญหาความทุกข์นะครับหรือว่ากิเลสต่างๆอยู่เสมอเราจึงต้องปล่อยวางทำจิตใจให้ปราศจากกิเลสนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติดูนะครับให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์คุณค่าจากมงคลสูตรคำฉันท์ตามหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับก็คือข้อ1นะครับคุณค่าด้านแนวคิดนะครับแล้วก็ข้อ2คุณค่าด้านเนื้อหานะครับนักเรียนร่วมกันวิเคราะห์คุณค่า2ข้อนี้นะครับให้ครูหน่อยนะครับเอาจับเวลานะครับ3นาทีครับจับเวลาเลยครับ เสร็จหรือยังเอ่ย หลายคนก็เสร็จแล้วนะครับแสดงว่านักเรียนตั้งใจทำกันมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าสิ่งที่นักเรียนได้วิเคราะห์กันมาเนี่ยสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับคุณค่าด้านแนวคิดนะครับนักเรียนได้ คำตอบข้อนี้มาเป็นยังไงครับนักเรียนช่วยครูตอบหน่อย ยอดเยี่ยมเลยครับก็คือการประพฤติดีนะครับปฏิบัติดีของตัวเราเองเนี่ยเป็นมงคลอันประเสริฐของชีวิตนะครับความดีที่เรากระทำคือเหตุที่นำมาซึ่งความเจริญดังคำประพันธ์ท้ายเรื่องที่ว่า เทวามนุษย์ธรรมวรมงคลานชนีเป็นผู้ประเสริฐที่บ่มิแพ้ณแห่งหนย่อมถึงสวัสดีสิริทุกประการดลข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดีนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคุณค่าด้านเนื้อหานักเรียนวิเคราะห์กันมาได้ว่าอย่างไงครับไหนตอบครูดังๆหน่อยเลิก เก่งมากๆเลยนะครับ มงคลสูตรคำฉันท์นะครับกล่าวถึงมงคล38ประการนะครับอันเป็นมงคลสูงสุดที่ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติมีแต่ความสุขความเจริญนะครับซึ่งผู้อ่านสามารถนำมงคล38ประการนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมนะครับนอกจากนี้เนี่ยเนื้อหาก็ยังแสดงให้เห็นว่าคนในสังคมไทยส่วนใหญ่ นับถือศาสนาพุทธนะครับและก็มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวรรณคดีและวรรณกรรมไทยต่อไปด้วยนะครับ เก่งมากๆเลยครับนักเรียน ทีนี้ต่อไปนะครับครูก็ใช้นักเรียนมาพิจารณาคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับเดี๋ยวเรียนดูว่าครูจะถามอะไรนักเรียนนะครับ องค์พระภควันนั้นไซประทับแห่งใดก็เข้าไปถึงที่นั้น ครั้นเข้าใกล้แล้วจึงพลันถวายอภิวันแด่องค์สมเด็จทศพลนักเรียนคิดว่าคำประพันธ์ที่ครูยกมาข้างต้นนี้นะครับสะท้อนความสามารถในการเลือกใช้คำของกวีอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยครับ ไม่ต้องแย่งกันครับลูกเก่งมากๆเลยนะครับคืออะไรครับก็คือการเลือกใช้คำไวยพจน์นั่นเองนะครับหรือว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เขียนต่างกันในที่นี้ที่ปรากฏจากตัวบทข้างต้นเนี่ยก็คือคำว่าองค์พระภควันกับคำว่าองค์สมเด็จทศพลนั่นเองนะครับที่หมายความว่าพระพุทธเจ้านั่นเองครับเก่งมากๆเลย ต่อไปตัวบทหนึ่งนะครับล่วงประถมยามราตรีเธอเปล่งรัศมีอันเรืองระยับจับเนตรแสงกายเธอปลั่งยังเขตสวนแห่งเจ้าเชษสว่างกระจ่างทั่วไปคำประพันธ์นี้นะครับนักเรียนแสดงให้เห็นจินตภาพด้านใดและอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยครับ ยอดเยี่ยมเลยครับนักเรียนเก่งทุกคนเลยนะครับก็คืออะไรครับลูกคือจินตภาพด้านแสงนั่นเองนักเรียนเห็นไหมครับมีการใช้คำที่แสดงการเปล่งแสงเยอะแยะมากมายนะครับเห็นคำว่าเปล่งนะครับเห็นคำว่าระยับใช่ไหมครับเห็นคำว่าปลั่งเห็นไหมครับเห็นคำว่ากระจ่างใช่ไหมครับ เนี่ยคำเหล่านี้สะท้อนให้เห็นจินตภาพด้านแสงเป็นอย่างดีนะครับต่อไป นักเรียนคิดว่ากลวิธีการประพันธ์ที่เด่นที่สุดนะครับในเรื่องมงคลสูตรคำฉันท์คืออะไรนะครับนักเรียนดูตัวบทนี้นะครับนักเรียนลองวิเคราะห์ให้ครูฟังหน่อยนะครับอ้าวลองช่วยกันเลยครับ ได้ไหม ยอดเยี่ยมเลยครับนักเรียนคำประพันธ์ที่ครูยกมาเนี่ยนะครับแสดงกลวิธีการประพันธ์ที่เด่นที่สุดคืออะไรครับตอบดังๆเลย ก็คือตัวสีแดงเนี่ยครับนักเรียนก็คือการใช้คาถาภาษาบาลีนั่นเองนะครับเป็นการนำคำประพันธ์ทุกบทนะครับและแต่งคำประพันธ์อธิบายนะครับนำความหมายของภาษาบาลีด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายนั่นเองนะครับนอกจากนี้มีอะไรครับนักเรียน เห็นไหมเอ่ย นักเรียนเป็นคนช่างสังเกตจริงๆนะครับก็คือ บรรทัดสุดท้ายนะครับก็คือการซ้ำคำเพื่อเน้นความนั่นเองนะครับคือคำว่า ข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดีนะครับซึ่งจะปรากฏในบาทสุดท้ายของทุกๆบทนั่นเองครับเก่งมากๆเลยครับนักเรียน ต่อไปนะครับนักเรียนครูก็ใช้นักเรียนลองวิเคราะห์คุณค่าด้านสังคมดูนะครับเดี๋ยวเรียนมาดูว่าครูจะตั้งคำถามอะไรเกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคมนะครับคำประพันธ์นี้นะครับแสดงให้เห็นการปฏิบัติตนของเทวดาต่อพระพุทธเจ้าอย่างไรและสะท้อนแนวคิดหรือความเชื่อของคนไทยอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูวิเคราะห์คำประพันธ์ที่ครูยกตัวอย่างมาให้นี้หน่อยนะครับ ได้ไหมครับนักเรียน หลายคนก็เสร็จแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับคนที่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านะครับสิ่งที่นักเรียนได้วิเคราะห์กันมาเนี่ยครับสอดคล้องกับที่ครูเตรียมคำตอบไปไหมนะครับ คำประพันธ์ข้างต้นนี้นะครับก็คือการที่เทวดาเนี่ยกระทำความเคารพอย่างนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้านะครับซึ่งความเชื่อของคนไทยเนี่ยจะเชื่อว่าเทวดาเกิดจากผู้ที่สร้างบุญกุศลนะครับเมื่อตายไปจะได้เป็นเทวดามีบุญบารมีนะครับแต่เทวดาก็ยังคงจะต้องแสดงความเคารพนับถือพระพุทธเจ้าอยู่นะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับคำประพันธ์นี้นะครับสะท้อนความเชื่อเรื่องใด เห็นแจ้งณสี่องค์พระอริยสัจอันอาจนำมนุษย์ผันติระข้ามทะเลวนอีกทำพระนิพพานประจักษ์สแก่ตนข้อนี้แหละมงคลอดิเรกอุดมดีนักเรียนคิดว่าตัวบทนี้สะท้อนคำประพันธ์สะท้อนความเชื่อเรื่องใดครับได้ไหมครับนักเรียน เก่งมากๆเลยครับลูกศิษย์ของครูนะครับตัวบทข้างต้นนะครับก็สะท้อนความเชื่อเรื่องการบรรลุนิพพานนะครับแล้วก็การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับยอดเยี่ยมเลยครับ กิจกรรมต่อไปนะครับครูก็จะให้นักเรียนลองพิจารณาว่าคำสอนในมงคลสูตรสอดคล้องกับสังคมไทยอย่างไรนะครับนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อย เก่งมากๆเลยครับคำสอนในมงคลสูตรนะครับเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับให้ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีนะครับซึ่งสอดคล้องกับสภาพสังคมไทยที่นับถือพระพุทธศาสนานะครับเช่นสอนให้เลี้ยงดูบิดามารดานะครับสงเคราะห์บุตรภรรยาและญาตินะครับสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมระบบเครือญาตินะครับการเลี้ยงดูบิดามารดาลูกเมียและก็ญาติพี่น้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาช้านานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำสอนจึงสอดคล้องกับการนำมาปรับใช้ได้ในสังคมไทยปัจจุบันนั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนครูก็ใช้นักเรียนเนี่ยทบทวนหลักการอ่านออกเสียงทำนองเสนาะประเภทอินทรวิเชียรฉันท์และกาบฉบังและฟังตัวอย่างการอ่านทำนองเสนาะเรื่องมงคลสูตรคำฉันท์ที่ครูเปิดนะครับแล้วฝึกอ่านตามนะครับจากนั้นเนี่ยให้นักเรียนเลือกคำประพันธ์บทที่ตนเองชอบนะครับ 4-5 บทนำไปท่องให้เพื่อนๆและครูฟังนะครับโดยอาจจะทำเป็นกิจกรรมรายบุคคลนะครับเป็นคู่หรือเป็นกลุ่มตามความเหมาะสมก็ได้นะครับนักเรียนฟังคลิปเลยครับ
มงคลสูตรคำฉันท์ พระราชนิพนธ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ขันตีจะโสวะ จัสสตา สมนานัญจะทัสสนัง กาเลนะ ธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง มีจิตตอดทนและสถิตนขันตี อีกหนึ่งบ่พึงมีหรือดีดื้อทนงหาญ หนึ่งเห็นคณาเลิศสัมมนาวราจารย์ กล่าวธรรมมาโดยการวรกิจจะโกศล ทั้งสี่ประการล้วน จะประสิทธิ์มนุนพล ข้อนี้แหละมงคล อดิเรกอุดมดี
เป็นไงบ้างครับนักเรียนพอที่จะฝึกอ่านกันได้ไหมครับนักเรียนลองไปฝึกดูนะครับแล้วเดี๋ยวนักเรียนลองมาอ่านให้ครูฟังนะครับในคาบต่อไปประเด็นการประเมินของครูนะครับในการที่อ่านทำนองเสนาะนี้นะครับครูก็จะมีหัวข้อดังต่อไปนี้นะครับถ้านักเรียนอ่านออกเสียงคำประพันธ์และคาถาภาษาบาลีได้ถูกต้องตามอักขระวิธีนักเรียนก็เอาคะแนนส่วนนี้ไปเลยนะครับเต็มนะครับถ้านักเรียนแบ่งจังหวะการอ่านได้ถูกต้องทั้งคำประพันธ์นะครับนักเรียนก็เอาคะแนนส่วนนี้ไปเลยเต็มนะครับถ้านักเรียนอ่านทำนองเสนาะได้เสียงดังชัดเจนแล้วก็มีความไพเราะนะครับนักเรียนก็ได้คะแนนเต็มไปเลยนะครับหรือว่าถ้านักเรียนอ่านออกเสียงทำนองเสนาะได้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์เนี่ยนะครับนักเรียนก็รับคะแนนเต็มในส่วนนี้ไปเลยนะครับถ้านักเรียนปฏิบัติได้ทั้ง4ประการนี้ครบถ้วนมีประสิทธิภาพนะครับนักเรียนก็ได้คะแนนในหัวข้อการอ่านทำนองเสนาะนี้ได้เต็มทุกคนเลยนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับนักเรียนเป็นกิจกรรมที่เพิ่มพูนทักษะความรู้นะครับของการเรียนวรรณคดีของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะครับแต่ละกลุ่มช่วยกันแต่งนิทานหนึ่งเรื่องนะครับโดยเลือกมงคลสูตรอย่างน้อย 2-3 ประการมาแต่งนิทานให้มีเนื้อหาและข้อคิดสอดคล้องกับมงคลสูตรที่เลือกเพื่อให้ความรู้และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแก่ผู้อ่านนะครับโดยที่ครูจะมีประเด็นในการประเมินนะครับนิทานของนักเรียนเนี่ยดังต่อไปนี้นะครับประเด็นที่1เนี่ยถ้าเรียนนำมงคลสูตรมาเขียนนิทานโดยมีเนื้อหาและข้อคิดที่สอดคล้องกับมงคลที่เลือกได้เนี่ยนักเรียนก็จะได้คะแนนข้อนี้ไปเลยนะครับเต็มนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้านักเรียนเขียนเรียบเรียงเนื้อหานิทานได้อย่างมีเอกภาพสัมพันธภาพและก็สารัตภาพเนี่ยนักเรียนก็จะได้คะแนนในประเด็นนี้เต็มไปเลยนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเรียนตกแต่งนิทานได้อย่างสวยงามเรียบร้อยและก็สร้างสรรค์นะครับนักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มไปเลยนะครับในประเด็นนี้นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเรียนเรียบเรียงถ้อยคำภาษาได้ถูกต้องเหมาะสมและสละสลวยนักเรียนก็จะได้คะแนนเต็มเช่นเดียวกันนะครับถ้าเรียนสามารถที่จะดำเนินการได้ครบถ้วนมีประสิทธิภาพทั้ง4ประเด็นนี้นะครับนักเรียนก็รับคะแนนเต็มจากครูไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนได้แต่งนิทานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่จะเพิ่มให้นิทานของนักเรียนเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือว่าให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนำผลงานนิทานที่แต่งเสร็จแล้วเนี่ยมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับนักเรียนและครูร่วมกันวิจารณ์และแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเหมาะสมของเนื้อหานะครับพร้อมทั้งเสนอแนะการพัฒนาและปรับปรุงผลงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อนักเรียนได้ ปรับปรุงผลงานเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าจะให้นิทานของนักเรียนเนี่ยมันมีคุณค่านะครับเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยครูก็มีกิจกรรมสุดท้ายนะครับมาให้เรียนลองฝึกปฏิบัติดูนะครับก็คือให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยนำหนังสือนิทานของกลุ่มตนนะครับมาปรับปรุงให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็นำไปอ่านให้เพื่อนในโรงเรียนฟังในช่วงพักกลางวันนะครับหรือว่าหลังเลิกเรียนกิจกรรมชมรมหรือผ่านเสียงตามสายต่างๆนะครับเพื่อให้ความรู้และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับหรือนำไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์สาธารณะนะครับเช่น Facebook Twitter หรืออื่นๆเพื่อตามความเหมาะสมต่อไปนะครับหลังจากที่เรียนได้ศึกษามงคลสูตรคำฉันท์มาครบถ้วนทั้ง2คลิปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมงคลสูตรคำฉันท์เพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็สามารถนำไปปรับใช้กับการเรียนของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้พบกันอีกในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย